เหรียญหลวงพ่อรวยกับหลวงปู่เฮงนะครับมาให้ชม
เงี้ย
เฮงรวยรวยเฮงโอ้เออรวยเฮงพอดีเลยโอ้นี่แจกทาน เมตตาปีห้าเก้า ตีมเจ็บพักบุจะกินดอก เออบุจะกิน อันนี้เป็นหลวงพ่อรวย รุ่นสุดท้าย รังไก่ ปีหกศูนย์ อันนี้เป็นหลวงปู่เฮงปีห้าเก้า เนื้อกระไหลแจกทานสร้างน้อยนะครับ ไม่ได้เอาลงให้ชมนานแล้วครับ เดี๋ยวได้อะไรใหม่ๆสวยๆเอามาให้ชมนะครับ สวัสดีครับ รวยเฮง สวยๆเลยครับ
หาสื่อ